ไปที่ข่าวแรกก่อนเลยนะครับในพื้นที่หลายจังหวัดนะครับของภาคอีสานเนี่ยประกอบพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ เริ่มที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับที่หอประชุมจังหวัดกาฬสินธุ์ศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีนำข้าราชการทำบุญตักบาตรพระภิกษุสามเณรถวายพระราชกุศลและก็ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวถวายเครื่องราชสักการะวางพวงมาลาจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยและอ่านประกาศราชสดุดีน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ข้าราชการตุลาการอัยการทหารตำรวจคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดภาคเอกชน ขออภัยครับภาคเอกชนและพสกนิกรทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธี
ค่ะส่วนที่หอประชุมจังหวัดมหาสารคามค่ะศาลากลางจังหวัดมหาสารคามนายนพสิทธิ์อุดมสุวรรณกุลค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยมีหัวหน้าส่วนราชการค่ะราชการพลเรือนตุลาการทหารตำรวจและประสบนิกรทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธีเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 7 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ค่ะ
ขณะที่หอประชุมประจักษ์ศิลปาคมศาลากลางจังหวัดหนองคายนายสมภพสมิตาสิริผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะเนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวประจำปี 2567 เพื่อแสดงความจงรักภักดีและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อประเทศชาติและพสกนิกรชาวไทย โดยผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายได้เป็นประธานวางพวงมาลาจุดธูปเทียนถวายเครื่องราชสักการะหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและกล่าวคำถวายราชสดุดีมีหน่วยงานต่างๆในจังหวัดหนองคายเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง
ค่ะส่วนที่หอประชุมจามจุรีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครค่ะนายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดีเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการศาลทหารตำรวจและภาคเอกชนเข้าร่วมพิธีพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 7 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เมื่อปีพุทธศักราช 2468 ตลอดระยะเวลา 9 ปีที่เสด็จสถิตในสิริราชสมบัติ พระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจสำคัญนานับประการ ที่ก่อประโยชน์แก่มวลอาณาประชาราษฎร์ด้วยหลักทศพิธราชธรรม เพื่อความผาสุกของพสกนิกรทุกหมู่เหล่า และทรงสละราชสมบัติขณะประทับที่ประเทศอังกฤษเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2477 พระองค์ประทับอยู่ที่ประเทศอังกฤษจนสวรรคตเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2484 ขณะมีพระชนมายุ 48 พรรษาค่ะ